สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาตัดหน่อไม้นะคะ ไปดูหน่อไม้สีสวยๆ รสชาติอร่อยอร่อย นี่ค่ะ สีสวยนะคะ แตกต่างกันเลย แตกต่างกันหน่อนี้เลย ดูนะคะ ใครจะตัดได้ไหมคะ เสียดายค่ะ ตัดเอาให้หมด สวยไหมคะ สีสวยไหมคะ สีนี้นะคะเพื่อนๆ จะมีวิธี ทำให้หน่อไม้หน่อมีสีสวยรสชาติ รสชาติไม่ขม หวานหน่อยๆ วิธีทำนั้นเคยลงในคลิปก่อนๆแล้วค่ะ เพื่อนๆไปเลื่อนดูนะคะคลิปเก่าๆค่ะ อันนี้ก็คือที่เราไม่ได้ดูแลปล่อยธรรมชาติ อันนี้ที่ สีนี้ที่เราดูแลค่ะ จะอ่อนมากค่ะ อ่อนแล้วก็รสชาติ รสชาติจะไม่ขม ใช้ทำกับข้าวสดๆก็ได้ค่ะ สำหรับต้มแกงค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ